จ้า มื้อนี้ยายแดงมาเพลเนาะค่ะเนาะ เวรวันเสาร์ค่ะ มาเอาขยะไปทิ้งจ้า พอดีหมู่เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวกัน แต่ก็บ่ได้ไปเบิดดอก แต่เพิ่นมาอยู่ หมู่เคยมาหลายคนอยู่จ้ะ ที่ยายแดงมาก่อนก็เลยเอาขยะไปทิ้งเนาะค่ะ เก็บก่อน อึ๊บ นาน ดู มันปลูกต้นไม้ไว้ ดอกไม้แล้วค่ะ ดอกดาวเรือง ก็บ่ค่อยงามอะไรหรอกค่ะ เป็นดอกแล้วก็มี มีโบสถ์วัดป่าแล้วค่ะ อยู่ด้านหลังของโบสถ์นะ ดอกสีทนเนาะค่ะ งามนะคะ กำลังโรย อันนี้ก็ดอกเฟื่องฟ้าเนาะค่ะ ว่าบ้านยายแดงเอิ้นดอกกระดาษเนาะค่ะเนาะ พามาดูดอกเข็ม หลังเป็นดอก มีเป็นดอกแล้วก็มีเนาะจ้ะเนาะ ตัดแต่งได้สวยงามด้วยค่ะ ถ้าเป็นดอกนี่ก็ยิ่ง ยิ่งงามไปนะคะ แต่ตอนนี้ยังบ่เป็นดอก เป็นดอกแต่ เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ จะจบแค่นี้กันนะคะเนาะเดี๋ยว ไป ดูเต้นเพลงก่อนจ้าสวัสดีจ้า